สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ช่วงรองลุยสวนนะคะ เราอยู่กันที่บ้านท่าโสมนะคะอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเรามาติดตามสวนทุเรียนค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว สวนของพี่สักขีค่ะนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะมาถ่ายทำในส่วนของตอนที่ช่วงมีผลผลิตแล้ว วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนของเรานะคะ แล้วมีปฏิกิริยาอะไรบ้างหลังจากเก็บเกี่ยว จะเหมือนสวนที่อื่นๆเข้าไหมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็มากับท่านคราวกมลชัยจำค่ะนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นที่ปรึกษาเกษตรกรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับพี่ขีกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราถามพี่ขีกันเนาะพี่ขีเพิ่งใช้ใช่ไหมคะเพิ่งใช้ของเราด้วยใช่ปะ
ใช้มาปีที่3 แล้วค่ะ
ใช้มาปีที่ 3แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ขีใช้มา3ปี แล้วก็ปีเนี้ยส่วนใหญ่เราไม่เคยได้มาถ่ายหลังการเก็บเกี่ยวกันเลยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยได้มาติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้างแบบรู้สึกยังไงหรือเห็นกันความแตกต่างหรืออะไรบ้างนะคะ
ค่ะก็ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วปีนี้คือผลผลิตก็เราก็ได้ตามเป้านะคะแล้วก็หลังเก็บเกี่ยวแล้วเราก็ดูแล้วต้นเราไม่โทรมทุกอย่างมันก็แบบเหมือนยังไม่เคยมีลูกมาก่อนเราก็มีการลงดินไป1ซองต่อ1ซองอะค่ะน้ำ1,000 ลิตรค่ะ
หนึ่งชุด
หนึ่งชุดอะหนึ่งชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตรค่ะ
หนึ่งชุดค่ะอันนี้ในส่วนของถ้าพูดถึงเรื่องการลดต้นทุนเมื่อกี้บอกว่าตามเป้าหมายถึงผลผลิตตามเป้าแล้วเนี่ยการลดต้นทุนเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็ต้นทุนลดลงค่ะเพราะพี่ไม่ได้ใช้อะไรใช้คู่อย่างเดียวกับ
ของพี่ขีลดลงนะคะ อ่า
ยาฆ่าแมลงตามที่มันเป็นนะคะ
ค่ะ
ตามช่วงที่เป็นนะคะ
ตามอาการของเขาเนาะว่าเขาเจออะไรก็จะใช้อันนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
โอเคอันนี้ก็ต้องมาถามผู้ที่ติดตามดูแลแล้วค่ะ
ครับก็ในส่วนเนี้ยที่อยากให้มาก็พี่เขาได้เริ่มใช้ชุดคู่หูสูตรพัฒนาใหม่ตั้งแต่สะสมอาหารครับก็เลยพามาแล้วก็ตอนนี้เราเห็นว่าตัดผลผลิตไปแล้วเนี่ยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นว่ามันดียังไงแล้วก็ถ้าจะเริ่มต้นใช้ใหม่ตอนนี้มันใช้ได้เลยไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าของพี่ขีเองเนี่ยมีอายุตั้งแต่7ปี5ปีแล้วก็มี2ปีด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ขีใช้สูตรเดียวกันทั้งหมดเลยไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
พี่ใช้ยังไงบ้างเวลาฉีดครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งก็พี่ก็ใช้1ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตรนะคะไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่พี่ฉีดสูตรเดียวกันเลยหมดเลยค่ะ
ก็เท่ากับว่าไม่เสียเวลาในการฉีดเลยเนาะไม่ต้องแบ่งวันฉีดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การบริหารจัดการเวลาก็ลดลงด้วย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ให้พนักงานไปทำอย่างอื่นได้เพิ่ม
พี่ขีบอกว่าไม่ได้ทำสาร
ถูกต้องค่ะ
ใช่ตอนนี้พอไม่ทำสารเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของที่เขาบอกหลายรุ่นพอออกมาแล้วก็ออกอีกอ่ะเดี๋ยวดอกก็ออกอีกการบริหารจัดการซึ่งมันก็ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยแล้วของพี่ขีล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
มันก็มา2รุ่นเหมือนกันนะแต่มันก็มีปัญหา
สองรุ่น พี่ขีมีปัญหาในเรื่องของการพ่นไหมคะว่า
ไม่มีเลยค่ะ
เหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
คือพ่นตามที่ลูกมันอยู่ขณะนั้นเลยก็คือเข้มข้นไหมคะ
ค่ะ ก็ใช้ step เนี้ยตอนที่ว่าเราจะทำลูกทำดอก
ค่ะ
เราจะใช้สองซอง
สองซองค่ะ
ค่ะ
สองซอง
แล้วหลังจากนั้นก็คือว่า1ชุดตอนน้ำ1,000 ลิตรมาตลอด
สองซองก็คือสองชุดช่วงเปิดตาดอกออกก็คือใต้ท้องกิ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคอันนั้น
ส่วนผสมแบบนี้แต่วิธีการเหมือนกันไหมกับต้นที่มีลูกกับต้นไม่มีลูก
เหมือนไหม
พี่ส่วนใหญ่จะฉีดอะถ้าไม่ติดฟ้าติดฝนอะไรนะ
ค่ะ
พี่จะฉีดทุก7 วันถึง10 วันไม่เกิน10 วันนะ
ไม่เกิน10วัน
ค่ะ
แล้วสังเกตอย่างการใช้ไอ้ตัวยาฆ่าแมลงหรือไอ้พวกเกี่ยวกับโรคต่างๆเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยพี่ว่าอะไรที่มันหายไปมีอะไรที่หายไปบ้างสมมติใช้ของเรามา3
อืม
ปีกับก่อนที่จะใช้แล้วเนี่ย
พี่สังเกตทุเรียนปีนี้นะคะคือไอ้ที่หนอนที่เขาเรียกว่าหนอนแฉะมันไม่มี
ค่ะ ที่มันทำให้ต้น
ทำให้
ที่มันเจาะใช่ไหมที่มันเจาะ
เจาะที่ลูกอ่ะ
ใช่เจาะลูกเจาะต้นพวกเนี้ย
ไม่มี
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ท็อปก็น้อยลงค่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นราดำหนอนเจาะมีไหม
หนอนเจาะไม่มีนะปีนี้มีแต่มีหนอนไถหน่อยหนึ่ง
หนอน
แล้วพวกราดำพวกเนี้ยครับเพี้ยแป้ง
ลาดำมันเหมือนว่าพอพี่เก็บมันเหมือนมันช้าไปหน่อยหนึ่งเนาะ
อ่า
มันก็เริ่มมาแค่เริ่มมาเห็นลายๆลูกแบบดำงั้นไม่มีนะคะ
ไม่มีแบบคนอื่นเขาดำปีเลยเป็นครึ่งลูกอย่างนี้ไม่มีเลยโอ้
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ
อ๋อ
สุดยอดมากนะ
ข้างในก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่สวย
ใช่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ค่ะพี่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปทั้งหมดเนี่ยนะ
อ่า
ของเสียคือหมายความว่าเป็นหนอนเป็นราดำเนี่ย
ครับ
มันก็มีประมาณไม่เกิน 10% นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะที่บอกว่าไม่เยอะเพราะว่าพี่ขีเอาไว้ต้นหนึ่งเยอะมากต้นหนึ่งเฉลี่ยกี่ลูกดีกว่า
เออ
ก็เฉลี่ยประมาณเกือบ80ลูกนะ
ห้า
อ๋อ
ต้นกี่ปีนะ
<laughs> ต้นมันจะมีอายุ9ปีเนี่ย9ปี10 ปีกับ7ปีค่ะ
อ่า อ่า
อันนี้พี่ขีบอกแต่งแล้วนะอันนี้คือแต่งแล้วไอ้ที่ไว้แบบนี้คือแต่งแล้วเนาะแล้วเมื่อกี้พี่ขีบอกว่ามันจะมีต้นหนึ่งที่เป็นรุ่นแรกเลยต้นสาว
ครับ ใช่ ต้นสาว
ใช่ค่ะ
ที่เพิ่งให้ผลผลิตด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกของเขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าทุเรียนสาวเนี่ยมันจะประสบปัญหาเนาะเขามักจะบอกว่าเป็นไอ้เข้มั่งเป็นโบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เป็นเคเป็นโบ ครับ
ก็องค์รวมก็ดูดีนะคะเพราะว่าครั้งแรกพี่ก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะเปลือกหนาไหมแ
อืม
อืม
ต่เราก็ไว้ต้นหนึ่ง30ลูก <laughs> มันก็เลยออกมาแล้วมันก็ดีอ่ะแต่มันก็มีนะจะไม่ถามว่ามันมีไหมโอเคมันมีแต่มีเล็กน้อยค่ะ
อืม
อืม
มีเล็กน้อยก็คือส่วนใหญ่คือได้อะใช้ได้ได้ไซส์ได้อะไรขายได้ก็คืออย่างนั้นแล้วสภาพใบอะไรเป็นไงบ้างคะทุเรียนสาวของพี่ขี
ได้ หนามเหนิมสวย ค่ะ สวยสวยมากเลยค่ะ
อันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็เนี่ยก็สวยค่ะเพราะว่าใบยังมันแผลบเลยใบนี่สีเขียวเข้มเลยเข้มมากนะคะพี่ขีบอกว่าราลดลงเนาะ
ค่ะ
ท็อปไม่ค่อยมีละ
ค่ะ
โดยปกติทั่วไปเนี่ยครับหลังจากตัดทุเรียนแล้วว่าต้นส่วนใหญ่จะโทรมครับใบก็ไม่ค่อยแตก
ค่ะ ทิ้งใบทิ้งกิ่งอะไรที่เขาพูดอืม
ใช่แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ภาคตะวันออกก็มีฝนสลับร้อนครับเชื้อรามก็จะเข้ามันก็เลยจะโทรมไปอีกรูปแบบหนึ่งใบแตกนะแต่ว่าต้นก็โทรมมีการฉ่ำแฉะของแผลแต่เท่าที่ผมเดินดูเมื่อสักครู่นี้ก็ยังไม่เห็นอาการลำต้นแตกหรือโรคเข้าลำต้นหรือต้นไหนที่จะโทรมยังไม่เห็นครับมีแต่แตกใบแบบค่อนข้างเยอะเลยทุกต้นเลยผมถามพี่ขีอีกอย่างหนึ่งในส่วนของทุเรียนสาวเนี่ยที่ตัดไปแล้วอะถ้าเทียบกับต้น
อืม อืม อ๋อ
8-9 ปีเนี่ยต่างกันไหม
พี่ก็ไม่เห็นความแตกต่างนะเพราะมันเหมือนว่าพอเราใช้คู่หูอ่ะมันเหมือนมันถึงเวลาเขาก็จะแตกยอดยอดต่อยอดไปเรื่อยไงเราไม่กลัวเรื่องที่ว่ารัดใบอ่อนไงมันก็เลยไม่มีปัญหา
อืม อ๋อ แปลว่าแปลงเล็กทางด้านโน้นกับฝั่งนี้คือ
เหมือนกัน
อาการเหมือนกันเลย
เหมือนกันค่ะ
ไม่ต่างกันเลย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ต้องไปฟื้น
ใช่
ต้นล้างต้นอย่างเขาที่เขาทำฉีดลงดินไป
อืมอืม
ที่โรงเรียนเดียว
ครั้งเดียวก็แตกใบออกมาเลย
เมื่อกี้พี่ขีพูดว่ารัดอ่อน
ค่ะ
ครับ
เรื่องของรัดอ่อนนี่
ค่ะ
ที่นี่
ไม่เจอค่ะ
ก็คือมียอดอ่อนเหมือนกันแต่
ยอดอ่อนแต่เราไม่เจอปัญหาเรื่องลูกบิดลูกเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ร่วงด้วย
อืม
ค่ะไม่ร่วงด้วยค่ะ
ไม่ร่วงเลย
พี่ขีคิดว่าปีหน้าเพิ่มปริมาณเท่าไหร่คะผลผลิตอ่ะ
ค่ะจริงๆแล้วถ้าเพิ่มแค่ 20% จากของเดิมพี่ก็พอใจแล้วค่ะ
เพิ่มขึ้นอีก 20%
ค่ะ
คือพี่ขีใช้ตั้งแต่ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
ค่ะ เออเนี่ยแหละอันนี้แหละ
อันเนี้ยมันมีความแตกต่างที่พี่ขีพูดบ่อยๆว่ามันต่างกันนะ
ใช่ อืมอืม
ผมอยากให้พี่ขีพูดเองว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกัน
ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดๆ
ครับ
พี่สังเกตจากใบนะคะ
เลยอ่ะ ค่ะ
ครับ
ใบมันจะแบบใหญ่ขึ้นแล้วก็มันจะมันแวววาวอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันก็มันเหมือนใบมันไม่ค่อยหลับอ่ะ
อืม
ไม่
มัน
อืม
ค่อยรับ
เหมือนมันจะตื่นทั้งวัน
ในส่วนของลูกหรืออะไรพวกเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันไหม
คือตอนที่ช่วงมันรัดใบอ่อนใช่ไหมพี่ก็กังวลว่าเอ๊ะครั้งแรกลูกมันก็เริ่มเบี้ยวๆใช่ไหม
อืมอืมอืม
พอสักพักพี่ก็ยังคุยกับคนดูแลเลยว่าเอ๊ะของเรามันจะไม่สวยตลอดเวลาหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
แต่พอเราใช้ไปเรื่อยอ่ะเขาเบ่งออกมาเองเลยค่ะ
อ่า
มันก็สวยครั้งแรกก็หนามก็ใหญ่มากเลยนะอยู่ๆมันเป็นหนามหยีเฉยเลย
อ๋อ อืม อ๋
อ่า
อ
พี่ก็คุยกับพี่หนิวตลอดเวลาเหมือนกันว่าทำไมของเราไม่สวยเลยแล้วพอเราใช้แบบไปเรื่อยๆมันเข้ามาเองค่ะโดยที่เราไม่ทำอะไร
ถึงภู หมายถึงภูพอภูเขาเต็มปั๊บหนามมันก็อ๋อมันก็
ใช่ ก็จะหยีเอง
ครับ
อ๋อสวยเอง
ค่ะค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
เชื่อไหมไม่กล้าเข้าสวนเป็น10 วันอ่ะคือเข้าทุกวันแล้วก็เครียดไงแต่
<laughs> ค่ะ
อ่า
พออีกสักพักเดียวเนี่ยมันมาเอง
ครับ
ใช่
พี่ขีพ่นแบบไหนบ้างคะ
ก็เราก็จะมีถ้าเราฉีดเพี้ยเราก็จะฉีดพ่นใบใช่ไหมฮะแต่ถ้าช่วงที่เราอยากให้ลูกสวยแล้วก็ฉีดไปที่กิ่งให้มันลงลูกอะฮะ
ค่ะ อ๋อให้
อ่า
ปะทะกิ่งค่ะจ้า
เข้าไปที่ลูกเลย ได้ทั้งกิ่งด้วยแล้วก็เข้าไปที่ลูกเลย
ค่ะ บาง
ใช่
อ๋อ
ช่วงเราก็ฉีดทั้งนอกทั้งในทุก7 วันค่ะ
7 วันเหมือนกันเออเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวนี้เต็ม
ความมั่นใจ
มาเต็มร้อย
มาเต็มร้อยเดี๋ยวปีนี้ก็เสร็จแล้วเกินร้อยแล้วนะ
เต็มร้อย ครับ
ค่ะ
เต็มร้อยแล้วเดี๋ยวก็เกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ขีมีอะไรอยากจะบอกบ้างคะกับทางบ้าน
ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักคู่หูก็อยากจะเชิญชวนให้มาใช้นะคะผลิตภัณฑ์ที่แบบราคาถูกแล้วก็ใช้แค่ชุดเดียวอ่ะมันตอบโจทย์ทั้งต้นทั้งใบทั้งรากนะ
อืม
ถ้าตอนนี้คือว่าหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วคุณต้องการแบบดึงรากเนาะกระชากใบอะไรเงี้ยคุณก็ใช้ลงดินได้เลยค่ะคือเขาใช้ได้หมดเลยนะตั้งแต่ฟื้นฟูราก
ค่ะ ดึงราก ค่ะ
ลำต้นใบจนกระทั่งออกดอกจนกระทั่งเป็นลูกเนี่ยคือใช้ครบชุดเดียวเนี่ยครบวงจรค่ะ
ค่ะ อ่า อ่า แต่เมื่อก่อนเขาชอบบอกว่าทิ้งใบทิ้งกิ่งอะไรกันก็ไม่รู้เนาะเยอะอ่ะแล้วก็ก้านธูปอะไรก็ไม่รู้เราเห็นนะที่
ใช่
ค่ะ
เราเห็นในที่ผ่านมาแต่นี้ในส่วนของสวนพี่ขีเนี่ยก็ดูแล
ค่ะ ค่ะ
ได้ดีเลยอ่ะดูแล
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ดีเลยค่ะงั้น
ค่ะ
ก็อ่ะทาง
ครับ
ท่านข่าว
ก็ในส่วนของผมซึ่งเป็นที่ปรึกษาของพี่ขีมาตลอดทั้งฤดูกาลก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สวนพี่ขีสวนเดียวนะครับ
ค่ะ
ในละแวกนี้ที่ใช้โดยเฉพาะมีพี่หนิวเป็นที่ปรึกษาอีกคนนึงเนี่ย ทำให้เกษตรกรเนี่ย ลดต้นทุนไปได้ค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ผลผลิตปีนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์อากาศมันยากผลผลิตอาจจะไม่ได้เยอะครับแต่ต้นทุนเราลดลงหมายความว่ากำไรเราก็ยังได้มากขึ้นและปีนี้ทุเรียนราคาไม่ได้พุ่งเหมือนปีที่แล้วด้วย
อืม อืม
อืม
ต้นทุนที่เราอยู่ในเกณฑ์แบบนี้เราอยู่ได้แล้วชาวสวนตัดขายเหมือนจะไม่มีรอยยิ้มแต่พอมาหักลบแล้ว
อืม
เขายิ้มออกครับตอนนี้ทุกคนสบายใจทุกคน happy ครับ
อืม มันอาจจะเป็นความเคยชินเนาะเราเคยได้เห็นทุเรียนราคาแบบเกือบ200อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ <laughs>
แล้วเราก็ชินมันอะชินมันไงแต่บางทีเราอาจจะติดกับยึดติดกับราคาไปนิดนึงแต่เชื่อเถอะค่ะว่า
ครับ ครับ
ถ้าวันหนึ่งทุเรียนถึงแม้จะขายได้ราคาถูกกว่านี้อาจจะเหลือโล50หรือ100เราไม่รู้เนาะในอนาคตเนี่ยแต่ว่าอย่างของเราก็ยังผ่านไปได้สบายๆเนื่องจากลดต้นทุนนะแล้วก็
อ่า ครับ
ค่ะ
เพิ่มผลผลิต
ค่ะ
เพิ่มน้ำหนักโอ้ มันเครื่องหมายถูกมันเยอะมากเลยนะจริงๆอยากจะบอกว่าแบบนั้นเลยนะมวลรวมก็คือลดต้นทุนได้
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตอย่างที่พี่ขีบอกอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นไปตามเป้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ว่าจะตั้งเป้าเท่าไหร่ค่ะ <laughs> เชื่อว่าถ้าพี่ขีตั้งเป้าอีกรอบหน้าอาจจะตั้งเพิ่มขึ้นมาอีกสัก10อะไรเงี้ย
ค่ะ
หมายถึงจำนวนตันนะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่มจากเดิมเป็น10 20อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ท่านจะได้สิทธินั้นทันทีนะผมจะบอกอะไรเงี้ย <laughs> ค่ะค่ะงั้นก็
ค่ะ <laughs> บนค่ะ
มีอะไรอีกเพิ่มอยากจะเพิ่มเติมอีกไหมคะมีไหม
ก็อยากจะบอกเพื่อนสมาชิกแล้วก็คนที่กำลังติดตามผลงานผลิตภัณฑ์เวิลด์แพลนท์อยากให้มั่นใจครับเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่งเริ่มทำเราทำกันมานานแล้วก็มีสวนให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งฤดูกาลถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อทางช่องทางของทางบริษัท World Class Innovation หรือทางผมก็ได้นะครับเราก็ยินดีให้กับทุกทีมงานมาสอบถามตั้งแต่ฟื้นต้นทำใบจนตัดผลผลิตเลยเพียงแต่ว่าวิธีการส่วนผสมต้องถูกและก็เหมาะสมในแต่ละสถานที่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกหรือภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันตกตอนนี้เรามีหมดแล้วรวมถึงเพื่อนบ้านด้วยก็ใช้ของ
อืม อืม
อืม
เราซึ่งมันตอบโจทย์แล้วมันยืนยันได้แล้วอย่างชัดเจนครับก็เลยอยากฝากให้ทุกท่าน
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดมาก มีคนนำทางให้ท่านแล้วนะครับเห็นผลผลิตแล้วใช้เลยครับเพื่อจะได้เป็นเกษตรที่ปลอดสารพิษ
อืม
ในโอกาสข้างหน้าโดยเร็วนะครับผลผลิตก็จะได้ สบายใจกับผู้ที่ได้ทานด้วยนะครับ
ค่ะ ก็คือท่านไม่ได้เป็นหนูทดลองยาแล้วเนาะเพราะว่าจริงๆเราทดลองกันผ่านมาแล้วแล้ววันนี้เราก็เข้าสู่ปีที่9แล้วด้วย
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเราก็มีการพัฒนาสูตรของเราตลอดเวลานะคะแล้วก็ถามว่าดีแล้วแล้วทำไมต้องทำให้มันทำไมต้องทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยก็จริงๆการพัฒนาหรือว่าโลกเรามันก้าวไปตลอดเทคโนโลยีก็ก้าวไปได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยในการพัฒนาสูตรนะคะเพื่อที่จะทำให้เกษตรกรรมของไทยเราอ่ะก็คือยั่งยืนนะคะเพื่อให้เข้ากับสภาพของภูมิอากาศภูมิประเทศเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปอ่ะโลกของเรามันเปลี่ยนไปหรือประเทศเราเนี่ยสภาพอากาศก็เปลี่ยนไปดังนั้นนะคะเราก็ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาสูตรเพื่อให้มัน ใช้ให้ได้ผลได้ประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งค่ะว่าอย่าไปเชื่อใครเขาหลอกนะคะ
ค่ะ
เชื่อต้นไม้นะคะ ให้ต้นไม้เป็นคนบอกดีกว่าค่ะนะคะ
ค่ะ
ว่าวันนี้เช่นเดียวกันค่ะไม่ต้องเชื่อพวกเราแต่ว่าถ้าท่านใช้แล้วให้ท่านสังเกตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูผลของมันค่ะว่ามันออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่แน่ๆคือของเราเป็นอินทรีย์ 100% ค่ะ แล้วก็เราตอนนี้เราก็มีเรื่องของชีวภาพชีวพันธุ์เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ กับช่วงลองลุยสวนกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะคะ แล้ววันนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนค่ะ
ครับ
นะคะ เดี๋ยวพบกันโอกาสหน้า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปสวนไหน และไปพบกับใครเดี๋ยวไปกันค่ะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวิลด์แพลนท์ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
สามเกลอเวอร์แพน ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้